สวัสดีครับ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะครับ เวลาซื้อเรือนลิ้นเร่งไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีคำถามนะครับ เกิดความสงสัยว่าบางทีซื้อไปแล้วนะครับ เรือนลิ้นเร่งเนี่ยทำไมมันมีแสงลอดผ่านพี่เรือนลิ้นเร่งเนี่ยมันมันมีแสงลอดผ่านแบบนี้มันจะใช้ได้เหรอนะครับ มันรั่วเงี้ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็จะเอามา รีวิวให้เราได้ดูนะครับ ในมือผมนี้นะครับก็เป็นเรือนลิ้นเร่งของ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้เป็นเรือน ใหม่แกะกล่องนะครับ เป็นของแท้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาส่องให้เราได้ดูนะครับว่า ตัวเรือนเดิมๆเนี่ยนะครับ แสงมันลอดผ่านไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อ่านี่นะครับ เราจะสังเกตนะครับว่าเรือนแท้เนี่ยนะครับ เห็นไหมแสง ลอดผ่าน นะครับ รอบตัวเลยนะครับ เห็นไหมแสงลอดผ่านเยอะมากนะครับ เรือนลิ้นเร่งเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามันมีแสงลอดผ่านเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูในส่วนของ ซี ซี ของรถคันนั้นด้วยนะครับ ว่ามันมี ซี ซี มากหรือ ซี ซี น้อยขนาดไหนนะครับ คือถ้าเกิดเป็นรถที่ ซี ซี น้อยๆนะครับ แสงก็ไม่ควรที่จะลอดผ่านเยอะมากนะครับ การที่แสงลอดผ่านเยอะเนี่ยก็คือรถคันนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะอาจจะเดินเบา ไม่ได้นะครับ อาจจะทำให้รถเนี่ยมีอาการ เครื่องเนี่ย เร่งในรอบสูงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามันมีอากาศเนี่ยรั่วเข้าไปเยอะเกินไป ถ้าเราปรับ สกรูปรับรอบเดินเบาจนสุดแล้วนะครับ แต่ว่ารถยังเร่งอยู่ก็แสดงว่าแสงมันลอดผ่าน มากเกินไปนะครับ ก็คืออากาศมันเข้าได้เยอะนั่นแหละนะครับ ฉะนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ ซี ซี ของรถนั้นๆ ถ้าเกิดรถคันนั้น ซี ซี เยอะก็สามารถที่จะลอดผ่านได้เยอะเพราะอะไร เพราะอย่าลืมนะครับว่าในรอบเดินเบาของรถคันนั้นๆเนี่ยนะครับ มันจำเป็นต้องใช้อากาศในการเดินเบาด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดลิ้นเร่งปิดสนิท จนเกินไปนะครับ สิ่งที่เราเคยเจอก็คือว่าเวลารถนะครับมีการถอนคันเร่งแบบทันทีทันใดเนี่ยนะครับ รถก็อาจจะกระตุกดับได้ เนื่องจากว่าตอนที่คันเร่งมันปิดสนิทเนี่ย มันไม่มีอากาศเข้าไปช่วยในการ ทำให้รถเนี่ยมันเดินเบาได้นะครับ ฉะนั้นลิ้นเร่งปิดสนิทมากเกินไปก็ไม่ดีมีผลในเรื่องของรอบเดินเบาด้วยเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดลิ้นเร่งนะครับ ของเรามันมีแสงลอดผ่านไม่ต้องตกใจนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็อาจจะทำให้รอบเดินเบาของเรานั้นคุมไม่อยู่ ฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ไปแล้ว รอบเดินเบาคุมอยู่ปกติ ก็ไม่ต้องกังวลใจครับ ถือว่าปกตินะครับ